สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่หาดจอมเทียนนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนพลุกพล่านมากๆทุกคน จะบอกว่าวันนี้เราพามาร้านอาหารหนึ่งที่เด็ดมากๆทุกคนค่ะ ราคาดีอาหารเยอะมีให้กินเยอะมากนะคะ ทั้งซีฟู้ด อาหารญี่ปุ่นซูชิแล้วก็ของหวานสลัดมากมายเลยนะคะ ยังรวมเครื่องดื่มอีกด้วยนะทุกคน วันนี้ดีมากๆ ถ้าเกิดว่าใครอยู่โซน Pattaya จอมเทียนนะคะ
เต็มใจให้กัน
มาเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาดู
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ในวันนี้ด้วยนะครับ
ลายอาหารกันนะคะเอ้าเดี๋ยวทุกคนคะเจอผู้จัดการห้องอาหารพอดีเดี๋ยวเราเชิญเขามาบอกโปรหน่อยดีกว่า
อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็มีคุติกในชั่วโมงนี้นะครับอยู่เป็นเพื่อนคุณไปสักช่วงหนึ่งฟังเพลงอะไรแนะนำกันมาด้วยนะ
สวัสดีครับ
วันนี้
ครับ
พี่ปานนะคะเป็นผู้จัดการห้องอาหารที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ปานนะคะ ช่วยแนะนำโปรโมชั่นให้หน่อยว่าเรามีโปรอะไร วันไหนบ้างนะคะ พี่ปานค่ะ
ครับ
ช่วยพูดใส่กล้องให้หนูหน่อย
ครับสำหรับบาร์บีคิวซีฟู้ดบุฟเฟ่ของเรานะครับ ก็จะมีทุกวันเสาร์ครับ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นเลยครับ จะอยู่ที่ 799 ต่อท่านครับ อันนี้
79
799 ใช่ครับ
ถูกนะคะ
อันนี้รวม soft drink ด้วยครับ มีทั้งโค้กสไปรท์แฟนต้าน้ำส้ม โซดา แล้วก็น้ำเปล่าครับ
รวมหมดเลย
รวมหมดเลยครับ แต่มีโปรที่เด็ดกว่านั้นอีก
อะไรอะคะพี่ปาน
สำหรับลูกค้าที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ครับ
โอ้ my god
เราจะมีโปร
ตื่นเต้น
999 อันเนี้ยนอกเหนือจากบาร์บีคิวซีฟู้ดบุฟเฟ่ soft drink โค้กแฟนต้าโซดาแล้วเนี่ย ก็ยังมีเบียร์ครับ เบียร์ที่ดื่มไม่อั้น
เดี๋ยวนะคะ ราคาเท่าไหร่นะพี่ปาน
999 เท่านั้น
ทำไมถูกจังอะพี่ปกติเบียร์ขวดนึงก็ปาไปเป็นร้อยแล้วนะคะทุกคนคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ อันนี้ของเราดื่มไม่อั้นเลยครับ
my god
นอกเหนือจากนี้ยังมีค็อกเทลแล้วก็ม็อกเทลด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบดื่มค็อกเทล
โอ้โห
ไม่อั้นเช่นกัน
คุ้มมากๆ พี่ปานบอกว่า 999 บาทได้ทั้งบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะคะ soft drink นะคะ ม็อกเทล ค็อกเทล แล้วก็เบียร์สด ไม่จำกัดเวลาอีกต่างหากทุกคนค่ะคุณ
ใช่
จนขนลุกเลยอะค่ะพี่ปาน <laughs> แล้วอันนี้จัดวันไหนบ้างนะคะพี่
ครับ ช่วงนี้เราจะมีทุกวันเสาร์ครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีดนตรีสดด้วยครับ ก็ทุกวันเสาร์
มีดนตรีสดด้วยแต่เหมือนหนูได้ข่าวว่าจะมีช่วงสงกรานต์ด้วยใช่ไหมคะพี่เราจัดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ช่วงสงกรานต์เราก็จะจัด 3 วันเลยครับ 13 14 15 ครับ
แล้วก็16ก็ตรงกับวันเสาร์พอดีก็จัด 4วันรวดเลยนะคะ
ครับ
ทุกคนนะคะโอ้แล้วพี่ปานมีที่ไหนแนะนำอีกไหมคะถ้าเกิดว่ามาโซนจอมเทียนอย่างเงี้ยมี
ครับ
ร้านอาหารไหนแนะนำอีกไหมคะที่วิวดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับเราก็จะมีอีกหนึ่งที่นะครับที่แนะนำเลยครับ ก็คือ DIB Sky Bar ของเรานะครับ อยู่บนตึกชั้น 38 ครับผม
ตรงนู้นใช่ไหมคะพี่ปานคะ
ด้านบนเลย
โอ้โห แป
วิวสวยมากครับ
ลว่าเห็นวิวโซนจอมเทียนหมดเลยใช่ไหมคะพี่ปานคะ
ใช่ครับวิวโซนจอมเทียนทั้งหมด แล้วก็เห็นวิวโซน Pattaya ด้วยครับ
เด็ดมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะร้านอาหารนะคะ เริ่มต้น 799 นะคะสำหรับคนไม่ชอบแอลกอฮอล์แล้วก็ 999สำหรับคนชอบแอลกอฮอล์คุ้มมากๆพี่ปานถ้าอยากจองทำยังไงได้บ้างคะ
ครับก็ติดต่อเบอร์โทรโรงแรมได้เลยครับ
ค่ะ 038-418-999 นะคะ หรือว่าจะจองผ่านไลน์ของโรงแรมได้เลยนะคะ สามารถไปหาดูตาม Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปานมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายบรรยากาศนะคะ
ครับผมยินดีครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราพามาซุ้มย่างกุ้งสดๆเลยนะคะ เราแอบเข้ามาในนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นกรรมวิธีการปิ้งย่างของเชฟของเรานะคะ ดูสิคะทุกคนค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ เชฟย่างสดๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังย่างเพื่อจะเอาไปใส่ที่หาดนะคะ ร้อนมากแล้วก็กลิ่นหอมของกุ้งนะคะ ทุกคนขึ้นจมูกโอ้ยหิวหิวหิวมากเลยนะคะ มามุมนี้กันบ้างนะคะ เชฟกำลังเตรียมซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวนะคะ เยิ้มเยิ้ม juicy juicy อร่อยมากทุกคนค่ะดูสิคะเดี๋ยวเชฟหั่นให้ดูสดๆกันเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะเชฟค่ะขอกินได้ไหมคะ <laughs> ให้ลูกค้ากินก่อน ดูนะคะ เนื้อคือเปื่อยมากค่ะ ทุกคนล่อนออกจากกระดูกเลยนะคะ เพราะเราผ่านกรรมวิธีในการทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ น่ากินมากๆกันเลย เดี๋ยวเราไปดู ปิ้งย่างตรงอื่นไหมคะ รู้สึกจะเป็นหอยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมหอยเชลล์นะคะ เชฟสุดหล่อของเราก็กำลังปิ้งย่างกันอยู่ หอมกลิ่นเนยมากๆนะทุกคนค่ะ มันโชยเข้ามาที่จมูกทุกคนมาดูได้เลยนะคะ มา พูดไปน้ำลายไหลไปอ่ะ น่ากินมากทุกคน อันนี้แซลมอนนี่ก็คือเตรียมย่างเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้สุดยอดเลยนะคะ มีทั้งหอยเชลล์นะคะ แล้วก็มีทั้งแซลมอนแล่ไว้นะคะ น่ากินมากๆ อันนี้ก็รอลงเตาย่างเลยนะคะทุกคนค่ะ หอมมาก หอมทั้งกระเทียมแล้วก็เนยทุกคนค่ะ ต้องมาลองให้ได้นะคะ แค่ 799 บาทแค่นั้นเอง มามุมส้มตำกันบ้างนะคะสำหรับคนไทยนะคะ ต้องไม่พ้นอยากทานส้มตำแซ่บ ตำของเรานะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากชิมมาแล้วมาดูกัน อยากทานแบบไหนนะคะปลาร้าใส่เยอะใส่น้อยนะคะ แจ้งเชฟสุดหล่อของเราได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบรสมือตัวเองอยากขอตำเองก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบว่าเอ้ยเรารู้สึกเราตำอร่อยอะอยากขอลองตำได้ไหมบอกเชฟได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ส้มตำต้องกินคู่กับอะไรทุกคนขาดไม่ได้เลยคือไก่อบนะคะ ทุกคนค่ะส้มตำกับไก่อบเป็นของคู่กันนะคะ หรือจะไก่ย่างก็ได้เนาะเขาเรียกอะไรอ่ะนี่แหละ น่ากินมากทุกคนชิ้นใหญ่แล้วก็หนักมากนะคะ ถึงขั้นคีบไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนค่ะ หอมมากๆทุกคนค่ะ มีทั้งแบบที่หั่นไว้แล้ว แล้วก็แบบยังไม่ได้หั่นนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ตักไปได้เลยนะคะ มาดูโซนนี้กันบ้างค่ะทุกคนใครชอบกินข้าวนะคะ คนไทยเราชอบกินข้าวเนาะถ้าเกิดว่ายังอยากทานข้าวนิดนึงเรามีมุม
การเดินทางให้จากคุณอนุชาติ The Voice นะครับ
นี้เลยค่ะทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวผัดกระเทียมสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ต่อมาเลยนะคะก็จะเป็นผักขมอบชีสนะคะ ทุกคนแล้วก็ผักย่างหม่าล่าตัวนี้นะคะ สามารถหยิบไปทานได้เลยนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดทั้งรวมทั้งมันฝรั่งอบด้วยนะคะ อร่อยมากๆทุกคน แล้วคนที่ชอบกินพิซซ่านะคะ บอกเลยมาที่นี่ต้องกินตัวนี้เลยค่ะ พิซซ่าฮาวายเอียน ตรงนี้นะคะเราก็จะเตรียมไว้ให้เป็นชิ้นๆเลยนะคะ ตักไปได้เลยนะคะ อยากทานเท่าไหร่ตักไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบสไตล์พาสต้านะคะ มุมนี้ค่ะ เราจะมีทั้งเฟตตูชินี่สปาเกตตี้นะคะ เส้นให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะคะ
อย่าลืมแนะนำเพลงกันนะครับอยู่ในชั่วโมงแรกเบรกแรกเท่านั้นแหละ
เอ๊ะแล้วมุมนี้เป็นมุมอะไร เป็นมุมซุปนะคะ จะมีทั้งซุปฟักทองนะคะ ให้เลือกทานบวกกับขนมปังอบกรอบนั่นเองนะคะ ทุกคนคะแล้วก็เราจะพามามุมอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างน่ากินมากๆนะคะ แล้วก็วิวสวยมากๆด้วย ตอนนี้นะคะเราอยู่กับตัวนี้นะคะ จะเป็นแฮมแล้วก็พวกเขาเรียกอะไร Parma ham นะคะ เมนูถัดมาเลยนะคะ จะเป็นกุ้ง ทุกคนคะดูกุ้งน่ากินมาก คือจัดน่ารักมากนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยทั้งบรอกโคลีแล้วก็ตัวมะเขือเทศราชินีนะคะ โอเคค่ะ มาตรงนี้นะคะจะเป็นข้าวปั้นหน้าต่างๆนะคะ ดูสิคะทุกคนคะน่ากินมากๆ แล้วก็คำไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ กินแล้วก็สามารถกินอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะสลัดผักย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ สลัดผักย่างนะคะ หอมมากๆนะคะ ทุกคนค่ะมันก็จะมีเป็นหัวหอมนะคะ แล้วก็พริกหยวกต่างๆ แครอทนะคะ ส่วนใครชอบวาซาบินะคะ เข้มๆจี๊ดขึ้นสมองนะคะ ต้องมามุมนี้เลยทุกคน วาซาบิแล้วก็ขิงดองนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วจัดเต็มได้เลยนะคะ บุฟเฟ่ต์นะคะ ตักไปได้เท่าที่อยากทานเลยนะคะ ค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะจะพามาดูมุมสลัดนะคะ จะมีทั้งสลัดแล้วก็พวกยำแล้วก็น้ำพริกนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นยำนะคะยำทะเลนะคะ ส่วนใครชอบน้ำพริกปูหล่นและผักสดนะคะ จะเป็นมุมนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนมปังกับเนยนะคะสำหรับใครที่ชอบทานนะคะ ลูกค้าของเราก็จะมีทั้งฝรั่งและคนไทยเนาะบางคนก็ชอบทานขนมปังนะคะ ก็สามารถมามุมนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะจะเป็น สลัด นะคะ ผักต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้งเผือกมะเขือเทศกะหล่ำปีพริกหวานแตงกวา ฟักทอง แครอทหัวหอมใหญ่นะคะ คือไล่ไม่หมดเลยนะคะ ทุกคนคืออินอิ่มหนำมากแน่ๆนะคะ ไล่ยังไงก็ไล่ไม่หมดนะคะ เฮ้ยมันติด ทุกคน อันนี้เราจัดจานเองเลยนะคะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ เราจัดมาครบเลยในจานเดียวนะ สวยไหมคะ น่ากินไหมอ่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ มีทั้งกุ้ง หอย ปูไม่มี เอ้ย ปูมีนะคะ พี่ปานขอเวลาแป๊บนึง
ใครเช็คไลน์แอดอยู่ตอนนี้
ห
หนู
นูใช่
วันนี้มีลูกค้าโอนเงินมาไหม
มีคนนึง
ช่วงเที่ยงโทร999ใช่ไหม
ค่ะ น่ากินไหมคะ น่ากินมากๆ ฝีมือดีมากๆ ไม่อยากจะอวยตัวเองเลย <laughs> น่ากินไม่พออร่อยด้วยนะคะ ทุกคนกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นัวๆนะคะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมมากทุกคนค่ะ ใครจัดจานได้เหมือนเราไม่มีแน่นอนนะคะ อาหารทะเลกินคู่กับ อะไรเอ่ยบลูฮาวายทุกคนไว้ดับคาว ดับกลิ่นไว้อร่อยมากทุกคนมันตัดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้โปรแบบนี้นะคะ ต้อง 999 มีน้ำเก๊กฮวยด้วยนะ เอ๊ะ เอาเข้ากล้องได้ไหม มีน้ำเก๊กฮวยด้วยนะคะ ราคานี้ก็คือ 999 บาท สามารถเลือกทานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเป็น 799 ก็จะเป็นพวกน้ำโค้กน้ำส้ม น้ำผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยไหม ขอกินโชว์ใช้มือได้ไหมคะ ไม่เอาดีกว่า ส้อมละกัน โอ้ย หมึกนุ่มมากทุกคน อร่อยมากนะคะ ขออีกคำหนึ่งได้ไหม อร่อยมาก อร่อยมากๆค่ะทุกคน ต้องมากินดูนะคะ
ขอกุ้งหน่อยสิกุ้งอ่ะ ฉีกกุ้งได้ไหม
อร่อยมาก กุ้งดีมาก กุ้งสดมากทุกคนค่ะ ดูเปลือกสิคะ ไม่มีเนื้อกุ้งติดออกมาเลยนะคะ เพราะมันสดมากๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ขอตัวกินก่อนนะคะ